สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมด็อกเตอร์กากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาบุกบ้านคุณแม่ยายนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้มีเมนูเด็ดๆอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ไฮ คลิปบัญชี อ๋อครับนี่ครับ
ไปเรียกฮารีมาฮารีเป็ดมา
ครับมา สวัสดีครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
เมนูขนม เอ่อภาษาเขมรเรียกว่านมปังปัดเต ชรชรละห้อง
โชว์ก็คือเป็น
ชรละห้อง
เหมือนเป็นไส้มันใช่ไหมครับ
เออภาษาไทยเออไม่ไม่ไม่เออ ใส่เครื่องนี่ คือ
อืม
อันนี้ เอ่อปลากระป๋อง
อันนี้ก็คือปลากระป๋อง
จ้ะกับหมูยอ
นี่ก็คือหมูยอ อันนี้มารวมเป็นไส้มันใช่ไหมครับ
หมูยอ มารวมเป็นไส้ของมัน
อืม
ដាក់កដាលឬដាក់ឯណា
ដាក់กระดาษละ
นะครับคุณแม่ยายผมนะครับ คุณกัลยา
กัลยา
ครับ
กล้าหาญ
กัลยากล้าหาญ ตอนนี้
ชื่อกัลยานามสกุลไกยาง
<laughs> เอ่อ
นูดีเรียกมามามา
เขาก็เรียกชื่ออะไรนะครับมะชื่อชื่อ
อะไรนะ
ที่เราทำตัวนี้
คือเรียกว่านมปังปัดเตภาษาเขมร
ขนมปังปัดเต
นมปังปัดเต
อ๋อ แต่ของไทยนี่คงไม่มีนะครับ
ของไทยไม่มีอันนี้คือมีไอ เวียดนาม น่าจะเริ่มจะมา ประเทศเวียดนาม
ครับ
อันนี้ก็ต้องใส่ แตงกวาด้วย
ครับ
ตรอเสาะจะไปมา
อืม เออเปิดเปิดไฟนี่
ไปโจโก ខ្ទឹមមក มาตอนนี้ไป បាក់ភ្លើង
อืม อืม
สองไดมาก่อนเอาขนมปังมากัดไปដាក់អាំងเอาก็เอาขนมปังมาเอาสุจิ ถ่ายขนมปัง
ครับ
เอาตั้งเอามาเอาตั้งตั้งกระท่องมา น่ะ
อืม
ดูอันนี้คือนมปังดอกมาก่อนดอกจัง
นี่ครับนี่ก็คือ
ยกทางมาสั้นอาท่ายกทางมาដាក់នំปังสั้น
เป็นตัว
ท้า
ผสมขนมปัง
อาท่าสะอาดสะอาดก่อนทางแหวนเนี่ย อาทางแหวนเนี่ย เด็ดเด็ดเด็ดเอาเอาออกก่อน เดี๋ยวมาเอาอันนี้ออก อันนี้คือขนมปังฝรั่งเศส
อืม
นะ
ครับนี่คือขนมปังฝรั่งเศสนะครับอืม
คือ
ก็
คนเขมรแต่สมัยเดิมอ่ะเขา ชอบกิน ขนมปังของฝรั่งเศสสมัยที่ฝรั่งเศสมา
อืม
มาอะไรมา
มาปกครองใช่ไหม
มาเอ่อใช่
อืม ก็ได้รับอิทธิพลจาก การกินจากฝรั่งเศสนะครับเมนูนี้
เออขนมปังแต่แต่ว่าเราก็เอามา มา
ประยุกต์ใช่ไหม
มาทำเป็น แต่แต่แต่อาหารนี่คือ เริ่มมาจากประเทศเวียดนาม
อืมครับ
ค่ะ รสชาติสะอาด สามารถได้
เป็นการทำแบบผสมผสานนะครับคือขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ เครื่อง ไส้เนี่ยก็จะประยุกต์จากของ ประเทศเวียดนาม ก็จะมี
เดี๋ยวต้องต้องอุ่นก่อน
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้มะละกอดอง
มะละกอเข้าไปดองก่อน
ជ្រក់ ល្ហុង
ภาษาเขมรเรียกว่าชลุละหง
ជ្រក់ល្ហុង
แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ
หมูยอ
หมูยอภาษาเขมรเรียกว่า
ปัตเต
ปัตเต
ปัตเตน่าจะภาษาฝรั่งเศส
ส่วนตัวนี้คือ อ่าก็คือ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องบ้านเรา ภาษาเขมรมีชื่อไหมครับปลากระป๋อง
ไตรคอ
ไตรคอกระป๋อง
ไตรคอ
ไตร
ไตร
ปลาคือไตร
ครับอ๋อ ปลาคือไตร
ปลาคือไตร
ปลากระป๋องก็คือ ไตร กระป๋อง
ไตร ไตรคอกระป๋อง
ไตรคอกระป๋อง
ไตรคอกระป๋องนะจะให้สิพ่อเนาะ
นี่ก็คือเอาขนมปังไป
ยกบน
อบก่อนใช่ไหมฮะเพื่อให้มัน
ให้กรอบ
กรอบนิ่ม
กรอบสวยไม่ใช่กรอบนิ่ม
กรอบกรอบสวย
แบบกรอบกรอบอ่ะ
ครับ
ภาษากรอบกรอบนั่นคือภาษาเขมร เรียกว่าสวย
อืม สวย
สวยสวยสวย
ครับ
เราจะเสียมาได้ ป้าได้ให้ใส่พวกสองกัดเอาเอามาแพร่ ป่า
ตามมาไม่ไร
ป่าให้เฉพาะอันแพร่ คือวันนี้ทำแบ่งให้ลูกน้องด้วย
ครับ นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ชิมฝีมือแม่ยายนะครับคุณแม่กัลยา กล้าหาญ
ไม่ใช่การะเกดนะคะ
ไม่ใช่การเกตไม่อาการเกตใจร้าย
ไม่ใช่จระเข้
ដាក់មកនាទីកូន
អត់ មកអានោះ វាអត់ដឹងមិនផងត្រង់មើលវា
នេះ ហ្នឹងបើ มันក៏តែឲ្យវាស្រួយទៅបាន
អត់ឃើញអា
តែហ៎ อยากเรียกฮาริมาด้วยสุจิ
อ๋อครับ นี้เราก็จะหั่นเป็น ท่อนๆอย่างนี้นะครับ
อืมเสร็จแล้วก็เอามาใส่
ไปทานกิน ครับ
มาใส่ใน ต้องใส่ให้กรอบ
ครับ แล้วก็จะมาอบให้กรอบ
ไปเตะเอาใส่คอน มา
เออ อืมโต
ได้ទូរស័ព្ទនឹងខ្លួនទេ
แต่ไปต้มแต่ออกมาไหม
เอออัดอะไร
ហាទៅហាបើបន្តិច ហា
ใช่ใส่พอนมันติด
ហៅ មកហៅហើយអត់មក
มา
ចាញ់ប្រាប់
อืมก็มี
อันนี้ ต้นหอมต้องใส่ด้วย
ส่วนผสมอีกด้วย ต้นหอมนะครับ ต้นหอมภาษาเขมรพูดว่าอะไรครับ
กลខ្ទឹម
กลกกระเติม
ដើមដើមខ្ទឹម
ดามสเติม
ដើមខ្ទឹមតែខៅឲ្យមិនគល់គល់វាយកមក
ไม่เอาใบเอาแค่ตอน
อืม อ๋อ
แต่หัว
ไม่เอาใบเอาแต่ต้นกับส่วนหัว
หัว
ความจริงต้องมีมะเขือเทศมะเขือเทศเอ่อ อะไรอะเคียๆ
อ่อน
ต้องมีมะเขือเทศอ่อนมาด้วยแต่ว่าที่เมืองไทยไม่มีมะเขือเทศอ่อนถ้ากินแต่มะเขือเทศสุกอ่ะ
ครับ อืม ครับ
งั้นก็ไม่ถูก ก็เลยไม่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 ใส่
อืม คือมะเขือมะเขือเทศอ่า ดิบดิบนะครับยังยังไม่สุกครับยังไม่สุก
อ่าดิบๆอ่ะยังไม่สุก ถ้ากินด้วย
ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
ไปโยมริกบาลติดมาตักซีอิ๊ว บาลมาได้น้ำตักซีอิ๊ว
ถ้าต้มกระพงบอลหมูติดค่ะ
นะครับท่านที่ดูอยู่ก็สามารถไปทำ ทานเองที่บ้านได้เลยนะครับง่ายๆครับ
ง่ายๆ
ก็จะมี มะละกอ
ดอง
ดองดองใส่
เดี๋ยวแค่ขนมปัง
บอลมะริ
แตงกวา
អត់មានទេ តាលាយ
លាយអញតិចហ្នឹងចា បាច់ច្រើនពេកទេណាค่ะ
อันนี้เราดองดองกี่วันครับ
แต่ติดมาด่าจ้ะ อ๋อมาดองเมื่อคืน
อ๋อดองดองคืนเดียวก็กินได้แล้วนะครับอืม
ว่า
อันนี้ก็ดองปั๊บก็กินได้ปั๊บแล้ว
ดองดอง
อืม
ดองทำปั๊บทำปั๊บเดียวก็กินได้แต่ว่า
อืม
เราจะให้อร่อยก็จะเก็บคืนหนึ่ง
อืม คืนหนึ่งก็กำลังดีเลย
แช่เย็นไว้
แล้วก็แช่ตู้เย็น
อืม
ถ้าไม่แช่เย็นนี่มันเปรี้ยว
ครับ นะครับพอดองเสร็จก็ไปแช่เย็นครับแช่เย็นก็จะกรอบๆหน่อยกิน
ใช่
อร่อย นะครับขนมปังก็ได้แล้วประมาณสัก
อายจานโป่งกับเปิดสะอาดมวยมาก่อน
ห้านาทีก็ก็ได้แล้ว ก็กินแล้ว สังเกตว่าจะกรอบ
อ๋อยกเบอร์มาเตียว
ขนมปังเราก็จะหั่นเป็นป้องๆไว้กำลังอิ่มนะครับ พอดีกิน
นี่บาง
อันนี้เครื่อง
แล้วต้องใช้เนยด้วยนะ อันนี้เบอร์ไอ้น่าจะเป็ดนะ
ใช้เนยด้วย
ดองไอ้หมักเต็งมาเองดองมา
เบอร์หรือ ไอ้เก๋ อาทายกองกับบัตรเอามวยเหมือน สั่นสั่น
ปิดวางก็ได้ อืม
กองกับบัตรมวย
นี่ก็คือขนมปังที่เราอบเสร็จแล้วนะครับก็จะกรอบ
และต้องเอามา ผ่า
ๆครับ พอได้ขนมปังมาเสร็จก็จะมาผ่า
ไง
ครึ่ง ผ่ากลางนะฮะผ่า
ผ่าครึ่ง
ผ่ากลาง
เสร็จแล้วก็เอาเนย
ครับ
เนยอ่ะ
ใช้เนย
ภาษาเขมรนะภาษาเขมรไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าเบอร์
ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าเบอร์นะ
เบอร์
เบอร์
ภาษาไทยก็
ก็เนยนะฮะ
เบอร์
ภาษาเขมรมีไหมครับ
ภาษาเขมร ไม่มีหรอก
อ๋อ
อันนี้คือคือเรากินตามฝรั่งเศส
ก็น่าจะเรียก ครับ
นี่ มาทา
ใช้เนยทาก่อนนะครับ
อืม
มานะมาดู
อันนี้แมทเบอร์เดี๋ยวหมดเสร็จ เสร็จแล้วก็เริ่มใส่อันนี้
จากนั้นก็ใส่เครื่องครับใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้
ใส่ปลากระป๋องก่อน
ปลากระป๋อง
ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เราชอบ เสร็จแล้วก็ใส่ปาเต้ ใส่หมูยอ
หมูยอ บะปาเต้หมูยอนะอันนี้ก็ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เราชอบ
ปาเต้ จ้ะ แล้วแต่เราชอบ
ครับ
ใส่แตงกวา
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ ไง
อื
แล้วก็เริ่ม
ม
เอาไปยกจานปองกับเบอร์มา และถ้าอยาก นี่ก็ใส่ ใครอยากกินพริกก็ใส่พริกมา
อื ถ้าอยากกินเผ็ดนะครับ
อืม
ก็ใส่พริกลงไป
อืม
ปรุงได้ตาม
แล้วก็เติม
เติมได้ตามอัธยาศัย
อ่า
นี่ก็ใส่พริกไทยด้วย
อ่าแล้วก็ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วด้วย
ដាក់ល្មមមកតែមានជា
ได้ได้แล้วคนคนจะจะ
อ่า
ชิมดู
โอ้นี่ครับ
อืม
ผมชิ้นแรกเลยครับนี่นี่ได้ลองชิ้นแรกเลยครับ
โยโย่อ่ะมาก่อน โยอ่ะเบอร์ตุนมาเบอร์
เมนูมื้อเช้าวันนี้ครับ จะได้ลองกินกันเลย
อ่ะกินเลย้
<laughs> โอ เนี่ยครับ เมนูแรกของวันนี้ก็คือ
โย
ขนมปัง
อ่ะทาทาทาสะอาดอ่ะทา
เมชื่ออะไรนะขนมปัง
ทาอมเต็มเมียนเมียนเมียน
ขนมปังดะสัตว์
ដាក់សាច់
อ่า
นมปังดะสัตว์
ชื่อภาษาเขมรพูดว่าขนมปังดะสัตว์นะครับ
ធ្វើកូនធ្វើចែក កូនចៅទៅហ្មង
อืม ก็คือเราก็ใช้ขนมปังฝรั่งเศสนะครับ
เธอเธอใจคนใจ ออกมาเลยมันเนี้ย
มาใส่เครื่อง ยัดไส้
อืมเอาลองลองกินอร่อยไหม
ตามตามที่เราชอบครับ อ่าเดี๋ยวจะลองกินดูนะครับ อันนี้ต้องกินคำใหญ่ๆหน่อย
เมื่อเมื่อมุกอัดเคยจีมุกอัดเคย
ดำมัน
อืม
ไฟครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม แล้วก็กินดูว่าหมดเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็จะหมดไหมนะครับ ดู
อ่า
อ่าบิ๊กไบต์เลยครับ ใหญ่มากสะใจเลย นี้ที่ที่กัมพูชานี่เขาจะทำเปิดร้านขายเลยใช่ไหมครับ เมนูนี้
ใช่
อืมเขาเรียกขนมปังดะสัตว์นะครับ ขนมปังดะสัตว์ ก็ใช้ขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็มายัดไส้ ยัดไส้ตามที่เราต้องการ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็จะมีประมาณนี้ครับ เครื่อง ลองทำดูนะครับ ทำกินที่บ้านได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยครับ
อืม
อืม
นะเสียงกรอบดีเลย
<laughs>
อร่อยไหมถ้า
อืมอร่อยมากเลย
เพิ่มซีอิ๊วอีกก็ได้ถ้าจืดอ่ะ
อืม ครับ
พอดีไหม
อืมผมจะชอบเผ็ดๆแล้วก็หมูยอเยอะๆ
ไม่จอนเยอะๆอร่อย
อืมอืม
ใบอ่ะ
เนาะ เครื่องเน้นๆ
อร่อยไหมครับ
อืมอร่อยมากเลยครับ <laughs> อืมปังก็กรอบ
กรอบดี
ร้อนๆอุ่นๆกำลังดีครับ
ฮะ ผมใบเนี่ยเหรอ ผมใบนะ
จ้ะ
สุจิสุจิเดินทางให้
ครับ
ให้เด็กๆมารับขนมปัง
อืม ครับ
อาทาหายป่ะ หายมาย่อ
ครับวันนี้คุณแม่ยายก็
เออจำติ๊กอมเธอของฉันจำแบบ
ใจดี ที่จะทำ แจกลูกน้องทุกคนเลยนะครับ อืม เมนูนี้เด็ดจริง
เพราะว่าลูกน้อง
ๆ
ไม่ไม่ได้กินไม่ไม่ได้กินนานแล้ว
อืมครับ ถ้าเราไปกัมพูชาก็จะมีร้านขายทั่วๆไปครับไปหาซื้อลองกินดูได้เลย
ด้วยนะ มาตาไปทอดเช้า
นะครับมีเยอะ
ทางเอ้ย หางบ่ เออหาง
ខាវ
ឲ្យហៅគ្នាគ្នាមកទទួលគេថតរូប
นี่คือแม่ยายนะครับไม่ใช่พี่สาวสุธารีนะครับแม่แม่ยาย แม่ยายยังยังสาวครับ
แม่ยายหกสิบเอ็ดแล้ว
นี่ครับนี่
โอ้ย ពូគេឃើញខោពូ
คุณพ่อพ่อตา
พอตามมาแล้ว
ถ่าย
អាវសិតស
ถ่ายได้แค่ท่อนบนนะครับ ท่อนล่างถ่ายไม่ได้
อ่ะพ่อตาทานทานอันหนึ่ง พ่อตา
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่นน่ะได้ដាក់ ซีอิ๊วไว้
ฉีดฉีดก่อน ขอฉีดก่อนขอฉีดก่อน
เอาก่อนแต่ตัวแต่เธอจะยำแต่
อืม อืม
มาฉีดมาง่ายก็บ้านนะ ในมาข้าง
ครับ
อาทา
អា ថាចេះដល់អាថាដល់ចេះហ្មង ដាក់ទឹមធម្មជាតិទៀតហ៎
มาย่อ อืม อันนี้อันนี้ปลูกเองนะ
อืม
แม่ตังทองปลูกเอง
ปลูกเองนะครับ อืมครับสวยงาม
มะละกอปลูกเอง ไอ้เจ๊
มะละกอก็ปลูกเองแต่
ยังยังไม่ขึ้น
เพิ่งได้ตอก ขอเครื่องบอกกระดัง บอกกระดัง เนาะ
ខាងទៅ ទីទៅថតហ្នឹងទៅ
ที่ทำ
ដាក់ថតហ្នឹងទៅញ៉ាំទៅ តាមពិតគេដាក់ក្នុងច្រាំងម៉ែ
ไปลง
គឺខ្លាំងខ្លាំងជាង
ไปท้องมัน ดาสุดชุกได้เธอ หาเลย ที่หั่นใส่ใส่ดัก
โอ้ครับวันนี้อิ่มมากเลยสองชิ้นเลย
ไม่อ่ะ
ก็ ขอบคุณ แม่ยายและพ่อตามากนะครับวันนี้ได้มาทำคลิปแล้วก็
อืม
เอ่อได้อิ่มด้วย
ตามมากินเฉย
ครับ <laughs> เดี๋ยววันไหนมีเอ่อเมนูเด็ดๆเดี๋ยวจะ
ไม่เหรอ
ขอบุกเข้าครัวอีกทีหนึ่งนะครับอืมครับ
ยวันนี้แหละมี อาหารอะไรเก๋
อืม
มีเอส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  รอกดีฮะไอ้เหรอ รอกดี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ
ไง
ขนมจีน
ยกนี่ยังเถอะ
อืม
แกงกะทิ
อยู่
ขนมจีนแกง
ใช่
เออเย็นนี่เย็นนี่
กะทิ ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่อีกทีหนึ่ง วันนี้ขอขอบคุณมากครับลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
อ่ะนาลีขออีกนิดนึงบ๊ายบาย
บายบาย
อืม
ยิ้มหน่อยดิใจกับการ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ดีใจ ใจมากเลยเนี่ยได้กิน
ยายทำให้
ยายทำให้หลาน
มีแฟนคน ไทย มีลูกเขยคนไทย จะพากินอาหารกัมพูชา
เดี๋ยวเอาไปให้หมาหมาอันหนึ่ง
เอาอ้าปากด้วยอ้าปาก
กินแล้วกินแล้วลูกกินเลย
อืม
กินเลย กินอ่ะ
งั้นเดี๋ยว
กินมามันนะเออ
กัดเลยเลย
ยกจาน ยกจานแจะยกมามุยเอายกเอามามี่ เนี่ยยกจานแจะ
บอก จำนานมันได้ช่วยสับเราหนัง
อืม ไป
ลาม